ตอนที่ 139 เรื่องบาดหมาง โจหลินและเซินถูเซอร์มองไปที่เถิงกวงราวกับกำลังมองคนตายส่วนผู้คนที่อยู่รอบๆก็พากันยิ้มออกมา รนหาที่ตายอีกคนแล้ว คนจำนวนมากต่างพากันหัวเราะในใจ ขอบเขตตันซวนหรือยิ่งใหญ่นักหรือชายคนนี้คงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร หากเป็นที่อื่นคนที่อยู่ในขอบเขตตันซวนนี้คงไม่มีใครที่จะกล้าหาเรื่อง แต่ในสำนักคังเฉียงแห่งนี้ขอบเขตตันซวนที่ว่านั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากพอ ในแถวนี้ก็ยังมีผู้ที่อยู่ขอบเขตตันซวนถึง2คน และพวกที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนจำนวนมากจำนวนคนที่เข้ามาสมทบก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดีน่าเบื่อมาตั้งนาน ในที่สุดก็มีเรื่องสนุกๆแล้ว ทุกคนต่างก็พากันใจเต้นรัวขึ้นมา รีบจัดการเขาซะยิ่งอัดให้หนักได้ยิ่งดี พวกเขาหวังที่จะเห็นเถิงกวงทำให้จิ้งจอกพันหน้าโกรธด้อวยวิธีนี้จะทำให้มีคนที่แข็งแกร่งในเขตตงโจน้อยลงไปอีกคนสำหรับคนทั่วไปแล้วยิ่งพวกที่แข็งแกร่งตายไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งผลดีให้กับพวกเขาเพราะว่าพวกเขาจะมีโอกาสได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น บรรยากาศแปลกๆนี้ทำให้เถิงกวงต้องขมวดคิ้วเขาไม่ได้เป็นคนโง่ตอนที่เขาเห็นสีหน้าแปลกๆของทุกคนเขาก็รู้สึกได้ว่าจะต้องมีบางอย่างผิดปกติ หือ เถิงกวงใจเย็นลงและเห็นได้ว่ามีพลังที่แข็งแกร่งอยู่2จุด เขามองตามและพบกับโจหลินและเซินถูเซอร์ ลมหายใจของทั้งสองคนนี้แค่ชายตามองสีหน้าก็เครียดขึ้นมา สองคนนี้ ในพริบตาเขาก็รู้ความแข็งแกร่งของโจหลินและเซินถูเซอร์สองคนนี้ก็เหมือนกันกับเขาพวกเขาอยู่ขอบเขตตันซวนไม่ผิดแน่ ขอบเขตตันซวนกลับยังต้องมาต่อแถวที่นี่งั้นหรือ เถิงกวงลังเลเนิร์ด เถิงกวงร่อนลงมาจากอากาศและมายืนอยู่ข้างๆโจหลินหลังจากที่ลังเลได้ไม่นานเขาก็ป้องมือแล้วถามขึ้นมาว่าข้าขอถามท่านทีทำไมท่านถึงได้มาต่อแถวที่นี่ โจหลินมองไปที่อีกฝ่ายแล้วพูดขึ้นมา ก็รอคิวไงยังต้องมีเหตุผลอะไรอีก ในความเห็นของเขาแล้วชายคนนี้คงจะหมดโชคในอีกไม่ช้า ดังนั้นเพื่อไม่ให้คนของสำนักคังเฉียงเข้าใจผิดคิดว่าชายคนนี้มากับเขาเขาก็ต้องแสดงจุดยืนเพื่อที่จะไม่โดนหางเลขไปด้วย เถิงกวงไม่พอใจอยู่บ้างแต่เพราะความแข็งแกร่งของโจหลินนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเขาจึงต้องทนรับมันไว้เขาเดินไปหาเซินถูเซอร์แล้วถามขึ้นมา ข้าเถิงกวงข้าขอทราบชื่อท่านได้หรือไม่ เซินถูเซอร์เซินถูเซอร์เงียบไปสักพักก่อนที่จะพูดขึ้นมา หลังจากที่โดนจิ้งจอกพันหน้าอัดเอาเขาก็เริ่มยับยั้งอารมณ์ตัวเองได้ดีกว่าเดิม แต่เขาก็ยังคิดแบบเดียวกันกับโจหลินเขาไม่อยากจะพูดกับเถิงกวงเพื่อไม่ให้คนจากสำนักคังเฉียงเข้าใจผิด ตอนที่เถิงกวงได้ยินแบบนั้นเขาก็ตะลึงช็อกทันที ท่านคือเซินถูเซอร์หรือ ในฐานะคนในเขตตงโจวเป็นธรรมดาที่เขาจะเคยได้ยินชื่อของเซินถูเซอร์ตลอดหลายปีมานี้มีข่าวลือเกี่ยวกับเซินถูเซอร์บางคนบอกว่าเซินถูเซอร์ตายไปนานแล้วบางคนบอกว่าเซินถูเซอร์ไม่ใช่แค่ยังอยู่แต่ยังทะลวงผ่านถึงขอบเขตตันซวนได้ตลอดหลายปีมานี้เขาคอยปกป้องตระกูลเซินถูอยู่ตลอด ดังนั้นตระกูลเซินถูจึงกลายเป็นตระกูลที่โดดเด่นขึ้นมาและเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในเขตตงโจว ข้าไม่คิดว่าข่าวลือจะเป็นจริงได้ เถิงกวงแปลกใจ เซินถูเซอร์ผู้นี้ไม่ใช่แค่ยังอยู่แต่การบ่มเพาะของเขาก็ขึ้นมาถึงขอบเขตตันส่วน เขารู้สึกได้ว่าลมหายใจของเซินถูเซอร์แข็งแกร่งอย่างมาก มันเพราะถ้าหากเพิ่งทะลวงผ่านจะทำให้ลมหายใจแผ่วเบาแต่ลมหายใจของเขาตอนนี้ดูแข็งแกร่งนั่นแปลว่าเซินถูเซอร์น่าจะทะลวงผ่านมาหลายปีแล้ว ข้าขอถามท่านทีว่าเหตุใดถึงได้มาต่อแถวที่นี่ เซินถูเซอร์เลิกคิ้วคำถามนี้เหมือนจี้แผลในใจของเขาสีหน้าของเขาหม่นลงก่อนที่จะตอบกลับก็แค่ต่อแถวไม่ต้องถามอะไรมาก แน่นอนว่าเจ้าจะบุกเข้าไปในสำนักเลยก็ได้ข้าจะไม่ห้ามเจ้าหรอกยังไงซะเจ้าก็สามารถเลือกได้ด้วยตัวเองตัดสินจากท่าทางแล้วเขาก็ไม่คิดที่จะพูดคุยกับเถิงกวงต่อ ความแข็งแกร่งของท่านก็ใช่ว่าจะน้อยท่านไม่คิดที่จะเข้าไปหาเจ้าสำนักโดยตรงหรือไงเถิงกวงเริ่มไม่มั่นใจแต่เขาก็รู้ว่าคนจากตระกูลเซินถูนั้นหยิ่งทะนงอย่างมาก ในฐานะบรรพบุรุษตระกูลเซินถูแล้วเซินถูเซอร์ก็น่าจะหยิ่งทะนงยิ่งกว่า มันมีเหตุผลใดที่เซินถูเซอร์จะยืนต่อแถวแบบนี้มันเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่คนจากตระกูลเซินถูเลย เมื่อคิดได้แบบนั้นสีหน้าของเซินถูเซอร์ก็บิดเบี้ยวไป เจ้าคิดว่าข้าไม่เคยลองหรือไงเซินถูเซอร์หน้าหมองคล้ำก่อนจะปิดปากไม่พูดอะไรออกมาอีก ถ้าไม่ใช่เพราะจิ้งจอกพันหน้าเขาจะต้องมาต่อแถวแบบนี้หรือไง เขาได้รับบทเรียนจากการคิดจะบุกเข้าไปในสำนักคังเฉียงซี่โครงและอวัยวะภายในของเขาได้รับความเสียหายซึ่งนั่นคือคำเตือนเขาว่าอย่าคิดสร้างปัญหาขึ้นมาที่นี่ไม่งั้นแล้วครั้งต่อไปคงไม่ใช่แค่บาดเจ็บแม้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วและได้กินยาฟื้นฟูเข้าไป แต่อาการบาดเจ็บก็ใช่ว่าจะหายดีจนถึงตอนนี้ทุกครั้งที่หายใจเขาก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ ถ้าเขาทำแบบเดิมอีกครั้งเขาไม่คิดว่าเขาจะอยู่รอดต่อไปได้